ปล่อยมันแห้งประมาณสักห้านาทีในระหว่างที่ปล่อยมันแห้งนะ่ะอาจจะไปเป่าผมได้ผมเพราะสระผมแล้วจะลืมเป่าผมกับได้ผมนะไม่งั้นผมมันจะไม่ไม่เป็นทรงแต่ก่อนพี่พ่าไม่ค่อยกลัวแบบว่าไดผมมากเพราะว่าได้ผมแลม้วกลัวผมกลัวผม HH, นนแบบป็่คนแบบว่ากลัวผมแบบผมเสียอะไรเงี้ยผมไม่นอนกับญยาผมเสียนะพี่น้องหัวก็บ่มมีผมไ็นคนแบบว่าหยาผมเสียหยาแบบว่าแบบห่าแบบว่าผมแบบผมแบบว่าเคื่ออย่างเงยแบบว่า มันมันมันคือเส้นผมมันเป็นโปรตีนมันเป็นเครือตินใช่ไหมมันจะถ้ามันโดนความร้อนเนี่ยมันจะทําให้ตัวนั้นมันมีการหยิกงอเกิดขึ้นแล้วนั้นทาจะไม่เป่าผมเพราะไม่ได้ผมสมัยก่อนแล้วก็คือสมัยนี้ทําไมถึงเป่าผมได้ผมเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอากาศมันหนาวมากคือแบบว่าหนาวมากแบบพี่น้องอย่างนึงคือบางทีเรารีบเร่งเราต้องการได้ผมมันแห้งทันทีแล้วเราต้องทางานอะไรนู่นนี่นั่นหรือว่ามันหนาวเราแบบว่าจะมาเป่าผมรอยมันแห้งไม่ได้หนาว เราก็เลยเป่าผมที่นี้เป่าผมเอียนเป็นเครื่องหนังศีราเป็นเชื้อราสาผมเศษไม่เป่าผมแห้งทันทีหนังศีราจะเป็นเชื้อราแล้วก็จะเป็นรังแคเวลาเราเกาเนี่ยเราเกาอย่างเงี้ยเราเกาอย่างเงี้ยเล็บมันจะเป็นสีแดงเล็บมันจะแดงเป็นสะเก็ดออกมาคือหนงังศีรษากับผิวลำก็คล้ายกันนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าหน,นังศีรษะมันก็จะว่าวม,มีเส้นผมออกมาใช่ไหมเวลาเราเกาแสดงว่าเราเป็นเชื้อราเชื้อราหมายถึงว่าหัวเรามันไม่แห้งเรามันจะ เออมันจะทําให้แบบยังไงล่ะทําให้แบบว่ามันชื้นเป็นเชื้อราแล้วเวลาเชื้อรามันจะเป็นบางอิทีสารเราจะคันเออแล้วก็เออตอนนั้นมันคันมากอะ่ะเออก็เลยใช้ดาวบบาผมได้บอกผมตลอดแต่ได้แบบผมเนี่ยก็คือว่าสรุปแล้วการการที่เราใช้ได้แบาผมทุกวันเนี่ยมันจะทําให้ผมเราสุขภาพดีผมเราเป็นทรงแล้วผมเนี่ยมันจะแบบว่า มันฟูสม่ำเสมอแหะพี่น้องคือผมมันก็จะแบบว่าเป็นทรงเป็นอะไรของมันเนาะถือว่าผู้หญิงผมยาวสาแล้วไม่เปล่าผมมันก็จะเป็นแบบเป็นจุดเป็ดเป็นอะไรบ้างช่วงเราเปล่าผมเราเป่าผมเราไม่ต้องใดเราแค่เปล่ามันแห้งเป่ามันแห้งมันก็แยกเส้นต่อเส้นออกมาแล้วมันก็จะทําให้ผมมันสวยน่ะเออแล้วหนังศีรษะโดยเฉพาะหนังศีรษะเราให้เป่าเวลาเป่าไม่ใช่แค่เป่าให้มันแห้งรูวกแล้วข้างในมันยังไม่แห้งให้เราเป่าจนมันแห้งเลยเป่าจนแห้งสนิทคาคาหัวเราเลยเข้าใจไหมมันจะทําให้ หลังศีรษะเราก็เป็นเชื้อราเวลาเราจับเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอาการคันไม่มีรังแครด้วยนั่นแหละก็เลยได้เป่าผมมาตลอดแล้วอากาศมันก็ไม่หนานาวก็คือเออเวลาเราเป่าผมก็เป่าทั้งตัวก็ได้เซรั่มจะได้แห้งเร็วด้วย